เราจะทำพิธีอโหสิกรรม ฉะนั้น นะครับทำไมต้องให้อโหสิกรรม มีประโยชน์อะไรของการให้อโหสิกรรม ท่านทั้งหลายครับ เรื่องกรรมที่มีระหว่างกัน มันมีอย่างนี้ครับ หนึ่งทำกรรมร่วมกันมา ถ้าเป็นกรรมดีก็เป็นเหตุให้ไปเสวยสุขร่วมกัน เช่นสมัยหนึ่งสมัยชาติชายชุนหวันยุคนั้นเป็นยุคเขาเรียกว่าเศรษฐกิจฟองสบู่ คนไทยในสมัยนั้นร่ำรวยขายที่ขายทางกันขายกันสนุกสนานสนั่นหวั่นไหวไปหมด ถ้าจะไม่ผิดทั้งคุณพ่อคุณกฤษและก็ตัวคุณกฤษเองก็เป็นเศรษฐีในยุคนั้นยุคค้าที่ใช่ไหม คุณพ่อเขาทำมาก่อนหน้าแล้วเขาเป็น landlord อยู่ในย่านนี้เป็น landlord เป็นเศรษฐีที่ดินในย่านนี้นะครับค้าที่ดินไปและยิ่งยุคสมัยคุณชาติชายเนี่ยเป็นยุคที่ เศรษฐกิจบูมมากค้าขายกันวุ่นวายไปหมดนะครับซื้อที่ขายทางกัน โอเคนั่นแสดงว่าคนที่มาร่ำรวยยุคนั้นเคยทำบุญร่วมกันมาถึงคราวถึงสมัยเข้ามารวยในยุคเดียวกันแต่บางคนได้ดูแต่คนอื่นกำลังร่ำรวยกันก็สงสัยว่าทำไมเราไม่เห็นรวยเหมือนเขาบ้างทำไมเขารวยเอารวยเอาทำไมเราไม่เห็นจะมีโชคมีลาภได้มีความเป็นเศรษฐีร่ำรวยอย่างเขาบ้างก็เพราะว่าเราไม่ได้ร่วมบุญกับเขามา คุณจำกรณี IMF ได้ไหมตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจบ้านเมืองเราลงเหวเลยแล้วก็ปรากฏว่า ท่านทั้งหลายครับหลวงตาบัวชวนกันทำอะไรชวนกันทำผ้าป่าช่วยชาติ และตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งคนร่วมและไม่ร่วมบางคนบอกว่าโถเงินมันแค่นี้เองเมื่อความเสียหายมันใหญ่โตกว่านั้นมากงั้นเงินแค่นี้ไม่พอเยียวยาหรอกก็เลยไม่ได้ร่วมทำบุญมีข้ออ้างมีข้อเกี่ยง แต่หลายคนก็ทุ่มเททำบุญเอามีทองควักทองมีเงินควักเงินร่วมบุญกันมา จำเอาไว้นะครับว่าถึงคราวถึงสมัยคนที่ร่วมทำบุญในสมัยหลวงตาบัว ก็จะไปร่ำรวยมหาศาลกันในยุคหนึ่งค้าขายกันร่ำรวยมหาศาลส่วนพวกที่ไม่ได้ร่วมทำบุญเป็นไงก็ได้แต่แหงนหน้ามองเขาว่าโอ้โหเขารวยเอารวยเอาทำไมกูไม่รวยกับเขาด้วยก็ช่วยไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ร่วมทำบุญกับเขามาในยุคนั้นเข้าใจหรือยังรอบใครรอบมัน ฉะนั้นทำบุญร่วมกันเป็นเหตุให้ไปเจริญร่วมกัน ทำชั่วร่วมกันก็ไปตายด้วยกันมีไหม ยกตัวอย่างเช่นไอ้อะไรนะถนนเพชรบุรีก๊าซระเบิดตอนนั้นเนี่ยจะขี่รถเบนซ์มาจะขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งรถเมล์มาตายกันหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเคยทำกรรมร่วมกันมาแล้วก็จะต้องเจาะจงมาตายร่วมกันบางคนไม่มีกรรมร่วมก็มีเหตุให้ไม่ไปวันนั้นไอ้ส่วนคนอื่นที่ไม่เคยไปวันนั้นก็ดันไปวันนั้นไปตายกันวันนั้นเพราะว่าถึงเวลาถึงคราวถึงสมัยที่จะต้องเสวยกรรมร่วมกันจำซานติก้าได้ไหม นะครับในวันปีใหม่เมื่อหลายปีมาแล้วก็ไปถูกไฟลวกตายกันอยู่ในนั้นนะครับก็เพราะว่าเขาเคยมีกรรมร่วมกันมาเขาถึงได้ผูกใจจะต้องไปงานนั้นให้ได้จะต้องเสียเงินเสียทองไปแล้วก็ไปตายด้วยกัน ท่านทั้งหลายครับทำกรรมร่วมกันมาก็ไปเสวยกรรมชั่วร่วมกันเป็นนะครับเสวยวิบากร่วมกัน นั่นคือกรรมที่ทำร่วมกันทั้งดีและชั่ว ทีนี้ทำกรรมดีหรือกรรมชั่วระหว่างกัน เมื่อทำกรรมดีโอเคส่งผลให้มีเมตตามีการเกื้อกูลอนุเคราะห์กันแต่ถ้าเป็นกรรมชั่วล่ะ เมื่อเป็นกรรมชั่วที่มีเกิดขึ้นระหว่างกันและกัน จึงทำให้เราแต่ละคนมีบทบาทอยู่สองบทบาท บทบาทหนึ่งเราคือเจ้าหนี้อีกบทบาทหนึ่งเราคือลูกหนี้ ที่เรากลัวน่ะคือกลัวส่วนที่เราเป็นลูกหนี้กลัวว่าเขาจะมาเอาคืนเราเข้ามาทำร้ายเราเพราะเราไปทำกรรมไม่ดีกับเขาเอาไว้ ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่จะแนะนำให้เราทำบุญทำทานทำสังฆทานแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคู่กรณีเขายอมความหรือไม่ยอมความ ถ้าเขายังแค้นเขายังอาฆาตพยาบาทเขายังจองเวรอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันขึ้นกับเขาไม่ได้ขึ้นกับเรา ในเมื่อตรงนั้นมันทำแล้วจะได้ผลหรือไม่ได้ผลมันการันตีไม่ได้ แต่หลวงพี่กลับมองอีกมุมหนึ่งว่าแล้วเราล่ะเราก็เป็นเจ้าหนี้เขาเหมือนกัน ในเมื่อเราเป็นเจ้าหนี้เราอาจจะกลายเป็นคนที่ร้ายกาจและอำมหิตที่สุดกับคนที่เราบอกว่าเรารัก เห็นไหมในโลกนี้มีไหมคนรักกันทำร้ายกัน สามีฆ่าภรรยามีไหม ภรรยาฆ่าสามีมีไหมลูกฆ่าพ่อแม่มีไหมพ่อแม่ฆ่าลูกไหมเพื่อนฆ่าเพื่อนมีไหมอาจารย์ฆ่าลูกศิษย์มีไหมลูกศิษย์ฆ่าอาจารย์มีไหมมันมีกันหมดแล้วครับท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายครับ โอเค ถ้าเราเจอคนเหล่านั้นก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นสักเดือนสองเดือนถามว่าคุณเคยคิดไหมที่จะเอาปืนไปยิงภรรยาคุณคุณเคยคิดไหมที่จะเอามีดไปปาดคอสามีคุณ เขาคงตอบเราว่าเขาไม่เคยคิด แต่ทำไมเขาถึงทำ ผลย่อมมาจากเหตุและปัจจัย เหตุอาจจะทะเลาะกันมากินเหล้ามาขาดสติแต่ถ้าปัจจัยคือคนเหล่านั้นที่เรารักอยู่ในวันนี้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเต้าเหล่าหลานของเราแต่เขาเคยฆ่าฟันเราไว้ในอดีต และเราเคยชี้หน้าจองเวรจองกรรมเขาไว้และวันนี้มันถึงรอบที่จะต้องใช้กรรม เราอาจจะพลิกมากลายเป็นคนที่ร้ายกาจที่สุดอำมหิตที่สุดกับคนที่เราบอกว่าเรารัก ฉะนั้น หลวงพี่บอกว่าเอางี้ไหม ในเมื่อเราเป็นเจ้าหนี้ เราย่อมมีสิทธิ์ยกเลิกหนี้เป็นสิทธิของเราถูกต้องไหมเจ้าหนี้มีสิทธิ์ยกเลิกหนี้ วันนี้หลวงพี่จะชวนพวกเราทำบุญใหญ่ ด้วยการประกาศให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทาน กับทุกคนทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนที่เคยทำไม่ดีกับเราไว้ในทุกภพทุกชาติ นึกถึงคนที่รังแกเรากลั่นแกล้งเราทำร้ายเบียดเบียนเรา คุณใจใหญ่พอไหมล่ะที่จะให้อภัยเขา คุณแน่พอหรือเปล่าที่จะให้อภัยเขา เขาทำร้ายเราเขารังแกเราเขาเบียดเบียนเราเขาทำให้เราเจ็บปวด ท่านทั้งหลายครับ เขาทิ้งเราไปไม่ใยดี <laughs> แต่คุณให้อภัยเขาได้ไหมล่ะ ท่านทั้งหลายครับถ้าวันนี้ ใช่คุณแค้นเขาคุณอาฆาตพยาบาท แล้ววันหนึ่งล่ะคุณเกิดต้องไปเป็นลูกเขาล่ะแล้วเขาเป็นพ่อเป็นแม่คุณแล้วคุณต้องไปทำร้ายพ่อแม่คุณในอนาคตมันคุ้มหรือเปล่าที่จะเก็บมันไว้ ท่านทั้งหลายครับหลวงพี่ขอเชิญชวนพวกเราทำบุญใหญ่ด้วยการประกาศให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทาน กับทุกรูปทุกนามอินพรหมยมยักษ์หมูหมากาไก่เส้นเดือนกินที่ไหนอยู่ในภพภูมิไหนเราให้อโหสิกรรมหมดสิ้น ในกรรมทุกอย่างที่เคยมีระหว่างกัน ท่านเต็มใจไหมที่จะร่วมทำความดีครั้งยิ่งใหญ่นี้ณบัดนี้เป็นต้นไปพร้อมหรือไม่ ถ้าพร้อมสาธุการขึ้นพร้อมกัน1 2 3กระแสไม่บริสุทธิ์ มีความรู้สึกว่ามีคนต้านอยู่ มีใครรู้สึกทำใจไม่ได้กับคนบางคนมีไหม มันทำเราเจ็บแสบมันทำเราแค้นเคืองเหลือเกินฉันให้อภัยคนอื่นได้แต่ฉันให้มันไม่ได้ไม่มีวันเอางี้ไหมเอางี้เราตกลงกัน ใครที่เราทำใจไม่ได้ว่ามันทนไม่ไหวจริงๆยังไงฉันก็ให้อภัยไม่ได้อนุญาตให้ใส่วงเล็บไว้นะครับยกเว้นอีคนนั้นไอคนนั้นกูไม่ให้ แต่อย่าลืมนะครับว่า action ย่อมมี reaction ในเมื่อท่านให้อโหสิกรรมแบบมีเงื่อนไข วันหน้าคนอื่นก็ประกาศอโหสิกรรมเหมือนกันอินพรหมยมยักษ์หมูหมากาไก่ที่ไหนกิ้งกือที่ไหนเขาให้หมดแต่เขาก็มีวงเล็บเหมือนกัน แล้วคุณว่าชื่อใครจะไปอยู่ในวงเล็บของเขา ในเมื่อเรายังมีวงเล็บกับผู้อื่นได้คนอื่นมีสิทธิ์ไหมที่จะมีวงเล็บกับเรา เป็นไปได้ฉะนั้นถ้าท่านพร้อมเต็มใจหลวงพี่จะชวนท่านทำบุญใหญ่ณบัดนี้ด้วยการประกาศให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทานฉะนั้นใครที่พร้อมนะครับขอเชิญเลยนะครับท่านที่อยู่ทั้งบ้านด้วยเช่นกันนะครับขอให้สำรวมใจแล้วก็ถือว่าเราเหมือนกับอยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วเราจะประกาศอโหสิกรรมไปพร้อมเพรียงกันท่านทั้งหลายครับ ก่อนอื่น การที่เราประกาศอโหสิกรรมคราวนี้กระทบทั้ง3โลกฉะนั้นสะเทือนไปทั้ง3โลกอินพรหมยมยักษ์หมูหมากาไก่เส้นหนึ่งกิ้งกือที่ไหนผีหาซาตานที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะได้รับการอภัยจากเราหมด ฉะนั้นหลวงพี่จะชุมนุมเทวดาเป็นภาษาบาลี ตอนที่หลวงพี่ชุมนุมเทวดาเป็นภาษาบาลีเนี่ยขอให้พวกเรากำหนดใจว่าใครก็ตามเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้มีพระคุณของเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราบัดนี้เรามีจิตเป็นมหากุศลที่จะให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทานจึงขอเชิญเขาเหล่านั้นให้มาร่วมเป็นสักขีพยาน ร่วมโมทนาและหากเขามีจิตเป็นกุศลจะอโหสิกรรมไปพร้อมๆกับเราก็ขอเชิญด้วยนะครับตั้งใจนะ ประนมมือ สักเค กาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคาเนเคหาวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสมณกาโลอายัมภทันตา ธัมมสมณกาโลอายัมภทันตา ธัมมสมณกาโล อายัมภทันตา ขอเชิญพรหมเทพเทวดาสรรพสัตว์สรรพวิญญาณสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของท่านทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้จงมาณที่นี้ทั้งหมดจงมาณที่นี้ทั้งหมดจงมาณที่ทั้งหมด ขอพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลต้นบุญธรรมสถานแห่งนี้ช่วยเปิดทางด้วยครับขอบรรดาท่านท้าวพญายมราชท่านท้าวเวสสุวรรณมาดูแลความเรียบร้อยอย่าให้ใครมากลั่นแกล้งขัดขวาง เมื่อมาถึงแล้วที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วน ขอให้หายจากทุกขเวทนาขอให้หายจากทุกเวทนาขอให้หายจากทุกขเวทนาอาตมาขอแผ่ความดีให้อาตมาขอแผ่ความดีให้อาตมาขอแผ่ความดีให้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดภาษาไทยขอให้พูดภาษาไทยขอให้พูดภาษาไทยขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้สมาทานศีลห้าได้ขอให้สมาทานศีลห้าได้ขอให้สมาทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่ท่านจึงสมาทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ทำกรรมชั่วอยู่ท่านจึงสมาทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่ท่านจึงสมาทานศีลห้าได้ขอท่านทั้งหลายจงสมาทานศีลห้าว่าตามอาตมาขอพวกเราด้วยนะครับเพื่อโน้มน้าวให้สรรพสัตว์สรรพวิญญาณสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้สมาทานศีลห้าไปพร้อมๆกันขอพวกเราว่าตาม พุทโธ ธัมโม สังโฆ ศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์
ศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์
ศีลข้อสองไม่ลักทรัพย์
ศีลข้อสองไม่ลักทรัพย์
ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม
ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม
ศีลข้อสี่ไม่พูดเท็จ
ศีลข้อสี่ไม่พูดเท็จ
ศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา
ศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ตั้งใจรักษาศีลแล้ว
ตั้งใจรักษาศีลแล้ว
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
คือผู้มีศีล
คือผู้มีศีล
ข้าพเจ้าผู้มีศีล
ข้าพเจ้าผู้มีศีล
ละอาย ต่อการทำความชั่ว
ต่อการทำความชั่ว
กลัว ต่อผลของบาปกรรม
ต่อผลของบาปกรรม
ข้าพเจ้าผู้มีศีล
ข้าพเจ้าผู้มีศีล
มีหิริโอตตัปปะ
มีหิริโอตตัปปะ
มีกายเป็นมนุษย์
มีกายเป็นมนุษย์
มีใจเป็นเทวดา
มีใจเป็นเทวดา
เป็นมนุษย์สาเทโว
เป็นมนุษย์สาเทโว
เข้าถึงความเป็นสหาย
เข้าถึงความเป็นสหาย
กับเหล่าเทวดาทั้งหลาย
กับเหล่าเทวดาทั้งหลาย
ขอพระคุณเจ้า จำข้าพเจ้าไว้ว่า
จำข้าพเจ้าไว้ว่า
คืออุบาสกอุบาสิกา
คืออุบาสกอุบาสิกา
ผู้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา
ผู้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา
รักษาศีลห้า
รักษาศีลห้า
และมีหิริโอตตัปปะ
และมีหิริโอตตัปปะ
ณ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกาศสัจจวาจา
จะได้ประกาศสัจจวาจา
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอเชิญท่านทั้งหลาย มาร่วมเป็นสักขีพยาน
มาร่วมเป็นสักขีพยาน
ร่วมโมทนา และร่วมให้อโหสิกรรม
และร่วมให้อโหสิกรรม
ไปพร้อมๆกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปพร้อมๆกับ
ณบัดนี้เทอญ ขอพวกเราแสดงความเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการว่านโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกัน นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกเจ้า ทุกๆพระองค์ ท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาล พระสยามเทวาธิราช และคณะ ทุกๆพระองค์ ขอจงโปรดเมตตากรุณา เสด็จมาเป็นสักขีพยาน และร่วมโมทนา ในการให้อโหสิกรรม แก่กันและกัน และแก่ผู้เคยล่วงเกิน ต่อข้าพระพุทธเจ้ามาแล้ว ทั้งหลายทั้งปวง ในทุกกับทุกกัน ทุกอสงไขย จนถึงปัจจุบันชาติ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศให้อโหสิกรรม แก่ตัวข้าพเจ้าเอง ตลอดจนถึง พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา บุตรธิดา ภรรยาสามี ลูกหลานเหลนทั้งหลาย ญาติมิตรสหายทั้งหลาย หมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลาย คู่แข่งคู่ค้า คู่รักคู่แค้น คู่บุญคู่กรรมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ตลอดจนพรหมเทพเทวดา มนุษย์ สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณ สรรพเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ทุกท่านทุกพระองค์ ที่เคยเข่นฆ่า ทำร้ายรังแก ปล้นจี้ลักขโมย เบียดบังยักยอก ข่มขืน ผิดประเวณี โกหกหลอกลวง ต้มตุ๋น คดโกง ตระบัดสัตย์ หักหลัง ทรยศ อกตัญญู เสียดสีด่าว่า บังคับฝืนใจ ให้กินเหล้าเมายา ทั้งแก่ตัวข้าพเจ้าเอง หรือแม้ในบุคคล และสิ่งที่ข้าพเจ้ารักหวงแหน ไม่ว่าชาตินี้ภพนี้ หรือในภพชาติใดๆก็ตาม ในทุกกับทุกกัน ทุกอสงไขย เจตนาหรือไม่เจตนา ต่อหน้าลับหลัง รู้ไม่รู้ อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกกายก็ดี ทุกใจก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม และให้อโหสิกรรม แก่ท่านทั้งหลายทั้งปวง จนหมดสิ้น ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน การอาฆาตพยาบาท สาปแช่ง จองเวรจองกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยประกาศไว้ หรือผูกใจเก็บไว้ ในชาตินี้ภพนี้ หรือในภพชาติใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าให้อโหสิกรรม ยกเลิก ให้เป็นโมฆะทั้งสิ้น เพื่อให้หมดเวรสิ้นกรรม ต่อกันและกัน นับแต่บัดนี้ ตราบจนถึงพระนิพพาน ขอให้เราท่านทั้งหลาย ที่อยู่พร้อมหน้ากันในที่นี้ ตลอดจนพ่อซื้อแม่ซื้อ พ่อเกิดแม่เกิด พรหมเทพเทวดา ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงทราบว่า
จงทราบว่า
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ให้อโหสิกรรม
ได้ให้อโหสิกรรม
แก่กันและกันแล้ว
แก่กันและกันแล้ว
จะไม่เอาการกระทำ
จะไม่เอาการกระทำ
ทั้งหลายในอดีต
ทั้งหลายในอดีต
มาเป็นเหตุ
มาเป็นเหตุ
ทำร้าย
ทำร้าย
ทำลาย
ทำลาย
หรือเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
หรือเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อีกต่อไป
อีกต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอโมทนาความดี
ขอโมทนาความดี
กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า
พระอริยสังฆเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอรหันตสาวกเจ้า
พระอรหันตสาวกเจ้า
ทุกๆพระองค์ ท่านท้าวพญายมราช
ท่านท้าวพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาล
ท่านท้าวจตุโลกบาล
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
และคณะ ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ที่ทรงโปรดเมตตากรุณา
ที่ทรงโปรดเมตตากรุณา
เสด็จมาเป็นสักขีพยาน
เสด็จมาเป็นสักขีพยาน
ในการให้อโหสิกรรม
ในการให้อโหสิกรรม
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
โมทนาสาธุ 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 ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งการให้อโหสิกรรมนี้
แห่งการให้อโหสิกรรมนี้
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงกรุณา
จงกรุณา
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
โดยง่ายเทอญ
โดยง่ายเทอญ
โมทนาสาธุ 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 ขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิ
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 ขอให้วิบากกรรมชั่ว
ขอให้วิบากกรรมชั่ว
และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
จงยุติการส่งผล
จงยุติการส่งผล
ขอให้วิบากกรรมชั่ว
ขอให้วิบากกรรมชั่ว
และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
จงยุติการส่งผล
จงยุติการส่ง
ขอให้วิบากกรรมชั่ว
ขอให้วิบากกรรมชั่ว
และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
จงยุติการส่งผล
จงยุติการส่งผล
ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้วิบากกร
จงส่งผลสำเร็จ ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง
จงส่งผลสำเร็จ ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง
จงส่งผลสำเร็จ โมทนาสาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมด้วยพรหมเทพเทวดา สรรพสัตว์สรรพวิญญาณ สรรพเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง จงสำเร็จ มรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทิน ให้อโหสิ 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 ขออโหสิ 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 ให้อโหสิ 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 ขออโหสิ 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 ให้อโหสิ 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 สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขออนุญาตถามนิดนึงนะครับเต็มใจไหม ถามข้อที่สองครับเต็มใจไหม ถามข้อที่สามครับเต็มใจไหม สุดหัวใจ หันไปขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบตัวเราเขาให้อโหสิกรรมเราแล้วครับทุกคนเลยหันไปไหว้รอบตัวแบบนักมวยเลยขอบคุณครับขอบคุณค่ะทุกคนในที่นี้ได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเป็นอัตโนมัติฉะนั้นพวกเราถือว่ากรรมที่มีระหว่างกันเป็นอันหมดสิ้นไปแล้วนะครับนี่คือเทคนิคในการตัดกรรมหมู่เห็นไหมเพราะว่าทุกคนเป็นฝ่ายให้ไม่ได้เป็นฝ่ายขอและเมื่อให้ซึ่งกันและกันเท่ากับว่าเป็นการให้ซึ่งกันและกันอัตโนมัติ เคลียร์ของเก่า1 ปีที่ผ่านมาที่ร่วมกันมาหมั่นไส้คนนั้นเกลียดคนนั้นชอบคนนั้นไม่ชอบคนนั้นวันนี้เราให้อโหสิกรรมในกรรมเก่าที่มีระหว่างกันและกันเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณและแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนเพราะว่าหลวงพี่ก็รอดจากพวกเราแล้วเหมือนกันใครจะไปรู้ว่าอดีตหลวงพี่ไม่เคยทำอะไรพวกเราไว้แต่วันนี้พวกเราให้อโหสิกรรมไปแล้วหลวงพี่ก็รอดด้วยเห็นไหม มีคนเคยบอกว่าหลวงพี่เนี่ยอดีตชาติชาติที่แล้วนี่แหละไม่ได้ชาติไหนไกล เคยเป็นพ่อค้าฝิ่น สั่งฝิ่นมาขายให้กับรัฐบาลในสมัยเมื่อประมาณ 2,490 กว่าๆนะครับ 2,408 กว่า 2,490 กว่า ท่านทั้งหลายครับสมัยนั้นฝิ่นยังถูกกฎหมาย นะครับรัฐบาลมีโรงยาฝิ่นแต่ก็เป็นการมอมเมาประชาชนใช่ไหม ฉะนั้นด้วยเหตุที่เรามีกรรมไปมอมเมาเขาไว้วันนี้ทั้งๆที่หลวงพี่ไม่เคยอยากเป็นครูเป็นอาจารย์เลยกลัวที่สุดคือความเป็นครูเป็นอาจารย์สุดท้ายกูเลยต้องมานั่งสอนอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะมาใช้กรรมที่ได้เคยมอมเมาพวกเราไว้แสดงว่าพวกเราก็เคย พวกเราก็คือลูกค้าฝิ่นเก่าของกูนี่เองเข้าใจอย่างฉะนั้นไม่ต้องห่วงพวกคุณนะครับเป็นลูกค้าเก่าเราก็ต้องมาดูแลกันต่อไปนะครับท่านทั้งหลายครับ <laughs> เอวังก็มีด้วยประการแหละอันนี้คือแม่ค้าฝิ่นกำลังจะมาคุยกับเราแล้ว <laughs> แหมใครก็จะมาเขาคนดีเขามาจากนางฟ้านู่นนี่แต่ไอเราเนี่ยประเภทพ่อค้าฝิ่นตัวเร็วตัวเร็วตัวเหลวตัวไหลเนี่ยหลวงพี่เนี่ยตัวแสบนะครับใครไปดูในคลิปเก่าๆอาจจะมีพวกรายการอะไรนะรายการเจาะใจรายการกรรมลิขิตนะมันเขามีเรื่องของหลวงพี่อยู่นะครับไปดูเอาสนุกสนานนะครับ เอาละครับก็สมควรแก่เวลาเดี๋ยวเราจะมาแสดงความรู้สึกกันเดี๋ยวใครมาช่วยอาจารย์แม่ชีเอ้ยไม่ใช่ช่วยยังไม่ได้เป็นแม่ชีใจเย็นแต่ข้างในมันเป็นแม่ชีแล้วนะครับข้างนอกเป็นฆราวาสอยู่มาช่วยดูเรื่องสายไอ้ไมโครโฟนให้มันยาวออกมาแล้วก็สามารถไปได้ทั้งสองนิดวิถีหลวงพี่จะเก็บของไปก่อนขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดตอนนี้ก่อนนะครับเสร็จพิธีไปแล้ว